สวัสดีค่ะ นักเขียนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมีบทความที่ส่งเข้ามา สาม บทความจากคนคนเดียวกันนะคะ ครูก็อ่านทั้ง สาม บทความ แล้วก็มีความรู้สึกว่าทำไมเขาถึงเขียนได้ดีเนาะนะคะ ทำไมเขาถึงเขียนได้ดี พวกเราอยากรู้ไหมคะว่าทำไมเขาถึงเขียนได้ดี เพราะว่าเขา เขียนส่วนนำได้ค่อนข้างดี แล้วก็ชวนติดตามให้อ่านเรื่องราวต่อไปอะค่ะ วันนี้ครูก็เลยนำบทความทั้งสามบทความเนี่ยมาเป็นตัวอย่างให้พวกเราได้ดูนะคะว่าเทคนิคในการเขียนส่วนนำเป็นอย่างไร ซึ่งถ้าใครได้เรียนรู้ในกลุ่มของ สองร้อย วิธีในการกำจัดจุดอ่อนในการเขียนบทความ ก็คงจะรู้ว่า สี่ เทคนิควิธีในการเริ่มต้นเขียนอย่างไร ให้ รู้สึกดีหรือว่ารู้สึกอยากอ่านเนี่ยทำอย่างไรนะคะ ก็ลองกลับไปดูใน สองร้อย วิธีในการกำจัดจุดอ่อนในการเขียนบทความอีกครั้งหนึ่ง มาถึง สาม บทความนี้นะคะ ทำไมถึงน่าอ่านนะ เราลองมาดูนะคะ ก็คือเขาเริ่มต้นด้วยปัญหาค่ะ พอเริ่มต้นด้วยปัญหาเนี่ย มันก็ชวนให้ติดตามว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะคะ ลองดูเรื่องนี้นะคะ คำแนะนำเกี่ยวกับวิตามินดีและเหตุผลที่คุณควรใส่ใจนะคะ เขาก็เริ่มต้นด้วยปัญหาว่าพบประชากรที่ขาดวิตามินดีอยู่มากกว่าครึ่งเชียวค่ะ หากคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่เคยสนใจเกี่ยวกับวิตามินดีเลย นี่ถือเป็นโอกาสในการได้ศึกษาเกี่ยวกับวิตามินดีเพื่อสุขภาพ อยากอ่านต่อเนาะ โอเคค่ะ เราก็อ่านต่อได้นะคะ คือส่วนใหญ่ก็เขียนได้ค่อนข้างดีนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูบทความที่สองนะคะ คือจากคนคนเดียวกันนะคะ เขาเขียนส่วนนำได้อยากอ่านทีเดียว เรื่องอารมณ์เสียอยู่หรือเปล่า นี่คือเคล็ดลับในการแก้ไข คงไม่มีใครที่อยากอารมณ์ไม่ดี แต่สิ่งที่น่าหงุดหงิดมากไปกว่านั้น คือการพยายามค้นหาสาเหตุ ที่ทำให้ตัวเองต้องหงุดหงิดนั้นมาจากสิ่งใดกันแน่ เพราะมีหลายอย่างที่เกิดขึ้นในแต่ละวันที่ทำให้เรารู้สึกสิ้นหวังหงุดหงิด จึงไม่น่าแปลกใจเลยหากคุณจะมีวันที่คุณรู้สึกแย่เป็นพิเศษ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการเริ่มต้นเขียนส่วนนำให้ชวนติดตามอ่านต่อนะคะ อีกงานหนึ่งค่ะ Work from home นะคะ กับคุณภาพชีวิตที่ต้องใส่ใจ การทำงานที่บ้านถูกมองว่าเป็นเรื่องง่าย แท้ที่จริงแล้วกลับแฝงไปด้วยสิ่งที่อาจทำให้คุณมีสุขภาพชีวิตที่แย่ลงได้ สิ่งที่ควรคำนึงถึงไม่แพ้คุณภาพของงานก็คือ คุณภาพชีวิตของคุณเอง เห็นไหมคะ เริ่มต้นด้วยปัญหาทำให้ชวนติดตามอ่านต่อหมดเลย อันนี้เป็นเทคนิควิธีการที่พวกเรานักเขียนทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้กับงานเขียนของตัวเองได้ค่ะ